ความต่างระหว่างคำเตือนจากครูบาอาจารย์ และเสียงจากความกลัวในจิต หลายคนที่เดินบนเส้นทางแห่งศรัทธา หรือฝึกฝนจิตด้วยการปฏิบัติธรรม อาจเคยมีประสบการณ์ที่จิตภายในส่งเสียงบางอย่างขึ้นมา บางครั้งเป็นคำเตือน บางครั้งเป็นความกังวล หรือแม้แต่ความกลัวที่เราไม่รู้ว่ามาจากไหน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือคำเตือนจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็นเพียงเสียงของความกลัวที่เกิดจากจิตของเราเอง ลักษณะของคำเตือนจากครูบาอาจารย์ คำเตือนที่มาจากครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มักมีพลังของความเมตตาประกอบอยู่เสมอ ถึงแม้ถ้อยคำหรือความรู้สึกนั้นจะชัดเจนว่ากำลังบอกให้เราระวัง บอกให้หยุด หรือบอกให้เปลี่ยนทาง แต่ภายในจะสัมผัสได้ถึงความสงบและความมั่นคง ไม่ใช่การตื่นตระหนก คำเตือนเช่นนี้มักจะทำให้เรากลับมามีสติ เห็นเหตุผล และเลือกเดินในทางที่ปลอดภัย หรือถูกต้องกว่า ลักษณะสำคัญ คือ สั้น ชัดเจน และตรง เช่น เสียงในใจว่า อย่าไปทางนั้น หรือหยุดก่อน และเมื่อฟังแล้วใจจะนิ่งขึ้น คล้ายกับได้รับแสงสว่างให้เห็นทาง ลักษณะของเสียงแห่งความกลัว ในทางตรงกันข้าม เสียงของความกลัวที่เกิดจากจิตใจของเราเอง มักเต็มไปด้วยความสับสน ความไม่แน่ใจ และมักจะยืดยาวมากกว่าคำเตือนจากครูบาอาจารย์ ความกลัวมักพูดซ้ำๆวกวน ทำให้ใจเรากระสับกระส่าย ไม่สงบ และยิ่งคิดก็ยิ่งกลัว ยิ่งกังวล ความกลัวนั้นมักผูกพันกับผลลัพธ์ในอนาคต ที่ยังไม่เกิดขึ้น เช่น กลัวความล้มเหลว กลัวไม่สำเร็จ กลัวจะเสียคนรัก หรือกลัวว่าตนเองไม่มีคุณค่า ความกลัวลักษณะนี้ทำให้จิตอ่อนแรงและไร้กำลัง วิธีสังเกตความต่าง เราสามารถใช้หลักง่ายๆ สามประการ ในการแยกแยะความรู้สึกในใจ หลังได้ยินเสียงนั้น ถ้าเป็นคำเตือนจากครูบาอาจารย์ ใจจะสงบขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น แม้จะต้องเปลี่ยนการตัดสินใจกระทันหันก็ตาม ถ้าเป็นเสียงของความกลัว ใจจะว้าวุ่น กระวนกระวาย และไม่มีพลัง ลักษณะของข้อความคำเตือนที่แท้จริง มักจะกระชับ ตรงประเด็น ไม่ซับซ้อน เสียงของความกลัวมักยาว วกวน ซ้ำๆ และสร้างภาพในใจเกินจริง คำเตือนจากครูบาอาจารย์นำไปสู่การตัดสินใจที่มีสติ และเป็นประโยชน์ต่อชีวิต ความกลัวทำให้เราหยุดนิ่ง ไม่กล้าเดินต่อ หรือบางครั้งตัดสินใจผิดพลาด เพราะขาดความมั่นใจ การฝึกจิตใจเพื่อรับรู้ความจริงสิ่งสำคัญคือการฝึกจิตให้นิ่ง เมื่อเรามีสติ เราจะสามารถฟังเสียงภายในได้ชัดเจนขึ้น และไม่ตกเป็นเหยื่อของความกลัว วิธีการง่ายๆคือ ฝึกนั่งสมาธิให้จิตสงบ ใช้การหายใจลึกๆเพื่อคลายความตื่นตระหนก ตั้งคำถามกับใจตนเองว่า เสียงนี้ทำให้เราสงบหรือไม่ และสุดท้ายคือ การมีศรัทธาและความไว้วางใจในครูบาอาจารย์ จะช่วยให้เรารับรู้คำเตือนที่แท้จริงได้ โดยไม่หวั่นไหว เสียงแห่งความกลัว หรือเหมือนเงาที่มาจากความไม่มั่นคงของใจ ส่วนคำเตือนจากครูบาอาจารย์เปรียบเสมือนแสงไฟที่ส่องนำทาง แม้นบางครั้งจะทำให้เราต้องเปลี่ยนเส้นทาง แต่เส้นทางนั้นจะพาเราไปสู่ความปลอดภัย และการเรียนรู้ที่ถูกต้อง หากเราฝึกฟังด้วยใจที่สงบ เราจะรู้ได้เองว่าเสียงใดคือเพียงความกลัว และเสียงใดคือถ้อยคำจากความเมตตาของครูบาอาจารย์